นี่ปึ๊บ อยู่ๆก็มีรุ่นน้อง inbox มา
อืม
บอกว่า พ่อให้รถมาใช้แล้วไม่ชอบเป็นรุ่นที่พี่พี่มีสนใจไหมอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยนัดดูรถกันเนี่ยมันก็น้องก็เอามาให้ดูที่ที่สัมมากรเนี่ยแหละ ก็เป็น Toyota Soarer จริงๆด้วย เนี่ยพอดู ตกลงราคาอะไรกันได้แล้วก็ซื้อมา แล้วเดี๋ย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 วทำให้ดูไงว่าตอนมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวจะเอาไปแต่งเลย เอาไปเปลี่ยนล้อก่อนอะไรเงี้ยเปลี่ยนล้อไปโหลดไปอะไรอย่างงี้ก่อนจัดทรงก่อน ถามว่าแม่งดียังไงนะ คือเดิมๆมันเป็นรถแบบ รถสองประตูที่ยุคแบบปีแปดศูนย์แปดมันออกปีแรกปีแปดหนึ่ง ขับหลังเครื่องเป็นหกสูบมาตั้งแต่โรงงานอ่ะ มันมีไม่กี่ตัวหรอก ถ้าเขาทำออกมามันก็คือเป็นรถหรูนั่นแหละแต่ก็ ใช้เครื่องแรงด้วยเครื่องเดียวกับซูเปอร์อะไรอย่างเงี้ย เดิมๆมันก็จะมีตั้งแต่ ห้า เอ็ม เจ็ด เอ็ม หนึ่ง จี หนึ่ง เจ อะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็น soarer มาด้วยมันก็คืออยู่ใน soarer ด้วย แล้วก็ตอนมันออกอ่ะถ้าเกิดนำเข้ามาอย่างเงี้ยทั้งคันแบบถูกต้องอะไรเลยนะมันแพงมาก ไอ้รุ่นเนี้ยซึ่งปัจจุบันมันก็จะ หลงเหลืออยู่ ค่อนข้างน้อยอ่ะ แต่กูเจอเยอะ <laughs> กูเจอ อย่างเช่นคันนี้ก็อยู่ๆมันก็โผล่มาเองเหมือนกัน นั่นแหละไม่ต้องพูดมากดีกว่าเดี๋ยวเราพาไปพาไปแต่งกันเลยดีกว่า คันนี้ มันเป็น Toyota Soarer gen แรก gen แรกเหมือนของกูแต่ว่าเป็นตัว Minor Change
อ่าฮะ
เป็นตัว Minor Change ซึ่งถ้าตัวแรกแบบของกูเลยอ่ะมันเป็น แปดหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง
อืม
อันเนี้ยเป็นหนึ่งเก้าแปดสี่ เหมือนแบบก็ body เดียวกันแต่ว่า ก็จะมีพวกไฟท้ายไม่เหมือนกระจุกกระจิกอ่ะแต่คือละ อะไหล่ main main ใช้ด้วยกันหมด
มันเท่ตรงที่ของมึงแปดหนึ่งตรงปีเกิด
ใช่ทะเบียนกูก็เลยใช้หนึ่งเก้าแปดหนึ่งคันนั้นน่ะ แต่คันนี้มันเป็นแปดสี่
อ๋อพอกระจกชาก็เลยได้มาปุ๊บก็รีบไปลอกลอก
ลอกกูตอนแรกมันแค่แบบกูดู
ฟิล์มก่อน
กูคิดว่าน่าจะชาก็เลยลองลอกดู
ใช้อารมณ์ลอกมา
แล้วก็คันนี้มีมีปัดหลังด้วยกูไม่มี
อ๋อสภาพบอลทุ่ง body สวยนะเขาใช้งานเลยเนาะ
โอ้โหเหี้ยรอบก็คือเนี่ยเอามาเป็นอย่างนี้เลยอะของกูเอาสามคันมารวมยังไม่ได้อย่างนี้เลยอะ แต่คือภายในเขาก็ตามตามเรื่องอะนะ โคตรดีไปแบบนุ่มๆ เดี๋ยวพออย่างอื่นเสร็จมึงต้องโจมอยู่แล้วสักห้าร้อยม้าคันเนี้ย
แต่ไล่สุลต่านเนาะ
ลองก่อนดูนี่ก่อน เฮ้ยมึงเอาลูกน้องมาจ้างลอกเพลงหน่อยดิ
ให้เอ็มเล่า
เรียกลอกเลยพี่อยากเห็น
แป๊บนึงมันยกล้ออยู่
มึงก็มึงอะมาเนี่ยมาลอกเพลงนี้
ไม่เอา
เจโทโบคือแบบ ไม่ได้ทำเหี้ยเลยอ่ะงานเนี่ยเอออาจดูข้างมึงก่อนก็ได้
ถอดดิถอดล้อดิ
นะ ไม่ใช่ มันข้างในยังมันจะสี่ดูร้อยกูว่า
ไอ้มันตกกัด ลอกฟิล์มให้ลูกพี่หน่อยดิ
มึงไปลอกเพลงก่อนเลยดีกว่า งานมาไอ้สัตว์
ไม่ผมวิ่งสี่
ไอ้ที่นี่ต้องสี่รูเหมือนแปลงมาเนี่ย
ออกดูได้หมูดูดูรถเดิมได้หมู ต้องสี่นะถึงจะเบี้ยว
มันไอ้จะหาล้อง่ายไง
หมูมันจะมี
มันเจาะแล้วใส่มันเจาะแล้วใส่ห้ามานี่ไง
หมู หมูใส่ฟิล์มเลย
ตีเนี่ยอย่างเงี้ย ตีออกแล้วก็ใส่รูเดิมออกมามันก็สี่แล้วเนี่ยอันนี้รูเดิมอันหนึ่งเนี่ย
ไอเอ็มแล้วกระจกแตกเลยสัตว์
นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์
นี่ออกสีตัวนี้ย้ายไม่ดีเลย ไม่ใช่วะ
เอ็ม
เอา
สาบ้านหลังด้วยนะ อ่ะแล้วบานหน้าไปก่อน
ล้อหลังไม่ได้เลยล้อหน้าแล้ว
ถอดด้วยเชื่อกูดิสปอยเลอร์ข้างหน้ายาวอย่างนี้ไอ้เหี้ยถอดข้างหลังถอดหน้าเลย
แม่ กลายเป็นสี่ร้อย แต่กลายเป็นสี่ร้อยสิบสี่
พูดพูดดีดิ
แต่กลายเป็นสี่ร้อยสิบสี่
แม่งว่างหมดเลยไงสนุกกูคันเดียวเลย นะเหมือน เอฟ วัน เลย เนี่ยมึงอยู่กันหลายๆคนนี่แหละคิดว่ากันถอด เอาให้หลุดได้หมดเลยสี่ล้ออ่ะ
ต่อล้อสี่ล้อครับเป็นสี่ล้อสี่ให้เวลาสิบนาที
แล้วแล้วไม่ถึงแล้วกระบะโจโจมีไหมแถวนั้นน่ะมีจ้างกระบะไหมกระบะรับจ้างอ่ะเดี๋ยวผมจ้างมานี่เลย โอเคงั้นฝากโจหน่อยรามอินทรามงคลโช็คอัพโจกลับถึงบ้านโทรบอกผมแล้วกัน
สั่งล้อใครครับ
สั่งล้อรุ่นน้องบอกว่ามึงมากี่ชุดวางให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวเรามา เราค่อยมาเทียบดูแล้วเอาชุดเอาคู่ไหนค่อยเอาค่อยว่ากัน
ลอง อ๋อ
บ๊อบจะกัดลูก
ขุนขุนไว้ขุนไว้ ตัวใหญ่ดี ได้หลายมื้อ เดี๋ยวมาดูนะ
เอาชุดเครื่องเสียง
ลอกลอกฟิล์มเสร็จนะสวยเลย
แล้วว่าจะขายพี่สี่ไม่เก็บอ่ะ
ก็เออมีคนมาซื้อก่อนเถอะ ทาปั๊บแล้วสวยเลยเห็นไหม นะ ได้เลย
อืมไม่รู้อ่ะ เยอะไป
ไปรับลูกดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย รอล้อมาค่อยมาลองใหม่ จัดทรงมา แต่จากสภาพเดิมอ่ะเขาเจ้าของเดิมอ่ะเขาใส่ เขาแปลงรูเป็น ห้ารูห้ารูเลขสี่มา คือแปลงแปลงทั้งดุม แล้วก็ใส่ spacer ห้ารูเลขสี่มาอีก แล้วก็ใส่ล้ออะไรวะล้อ น่าจะเป็นล้อแคมรี่อะไรเงี้ยก็รื้อออกเลยรื้อแล้วก็ทำดุมก็เป็นเหมือนเดิม สี่รูร้อยสี่ เนี่ย แล้วก็ สั่งแม็กกล้วยมาใส่ ทำช่วงล่างแล้วก็โหลดโหลดมานิ้วสองนิ้วอะมั้ง เนี่ย แล้วก็ลอกฟิล์ม แต่มันกระจกมันกระจกชายแล้วมันสวยแต่คือของเดิมเขาได้ติดฟิล์มดำมา
คอนโซลหน้ามากไม่เดิน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระจกสีชาจะดูง่ายๆจะดูอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นผ่านกระจกไปเห็นสีขาวเงี้ยจะเห็นเลยมันชานะ
กล้องอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่
ใช่ คือคันนี้ รวมๆภายนอกมันดีอยู่แล้วเว้ย ก็ที่มันไม่เดิมอีกอย่างหนึ่งก็คือเอาเอาภายนอกก่อนนะ ก็คือไอ้กระจกเนี้ยกระจกมองข้างอ่ะ น่าจะเป็นของแคมรี่ตัวใหม่อะไรเงี้ย กระจกใช่ไหมแล้วก็กันชนหน้า กันชนหน้ากับชิ้นเนี้ยกูว่าชิ้นเนี้ยเขาเขาน่าจะทำขึ้นมานะ ทำขึ้นมากับกันชนหน้าเนี่ยแล้วเขา เขาแต่งยังไงไม่รู้ว่าเขาคงแบบคงโป๊บคงเสริมเพิ่มคงอะไรเพราะความดีกันชนหน้ารุ่นเนี้ย มันจะออกมาอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็หักเข้ามาเลย คืออันนี้เหมือนแบบเขาเติมออกมา ก็ซึ่งต้องหากันชนหน้าเดิม แต่หาได้แล้ว ของกูเองนี่แหละเคยเก็บเก็บกันชนหน้ากับ กระจกมองข้างคราวนี้พอใส่สองเปลี่ยนสองชิ้นนี้เสร็จก็ภายนอกมันก็โอเคแล้ว ก็ที่เหลือก็ เรื่องของภายในเป็นอะไรที่ยากมากแพงมาก
อืม
ก็ไม่เป็นไรนะไม่ซีเรียสก็ค่อยๆค่อยๆหาไปค่อยๆค่อยๆซื้อเก็บไป เนี่ยไม่ต้องทำอะไรมาก จัดทรงนี่เรียกจัดทรง
ว่าหายาก
รถมันสวยด้วยเป็นตัวมันเองอยู่แล้วรถเนี้ย